ที่อารักขาอยู่ณสถานที่แห่งนี
ที่ได้กล่าวนามมาณที่นี
้ ที่ได้ก้ล่าวนามมาณที่นี
และไม่ได้กล่าวนามมาณที่นี
้ และไม่ได้กล่าวนามมาณที่นี้
้ พร้อมด้วย
พร้อมด้วย
เทพธิดา
เทพยดา
ฟ้าดิน
ฟ้าดิน
ที่อารักษ์
ที่อารักษ์
และปกปักรักษา
และปกปักรักษา
อยู่ณสถานที่แห่งนี
อยู่ณส้ถานที่แห่งนี
ข้อเชิญมารับ
ขอเชิญมารับ
เครื่องสักการะ
เครื่องสักการะ
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้นำมาสักการะให้
ได้นำมาสักการะให้
เพื่อเป็นความสุข
เพื่อเป็นความสุข
ประโยชน์สุข
ประโยชน์สุข
แก่ตัวของข้าพเจ้า
แก่ตัวของข้าพเจ้า
และครอบครัวของข้าพเจ้า
และครอบครัวของข้าพเจ้า
และญาติพี่น้องของข้าพเจ้าทั้งหลาย
และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ทั่วกาลนานเทอญ
ผู้ชั่วกาลนานเทอญ
สาธ
สาธุุ
น้ำก่อน คนจับต่อๆกันไว้เลยครับ ทุกคนเลยนะ หยิบผ้าบนสุกุลขึ้นมาครับ เราขึ้นมาตรงนี้นะเดี๋ยวจะให้ทุกคนนะครับได้ร่วมกันครับอธิษฐานน้ำแบบนี้ก่อน นะกับที่ตรงนี้ท่านจะเอามาบังสุกุลกับ ที่ล่วงลับไปแล้วนะ จับต่อๆกันไว้ครับคอยกล่าวตามเลย นามรูปังอัตถิอนิจจัง
นามะรูปังอัตถิอนิจจัง
นามรูปังอัตถิทุกขัง
นามะรูปังอัตถิทุกขัง
นามรูปังอัตถิอนัตตา
นามะรูปังอัตถิอนัตตา
สาธ
สาธุุ
ทางให้มันแค่เข้ามาบำรุงกันดีแล้วนั่งเลยนะ คนไปครับท่านจะมา นะ
จาวาตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปัชชิตวานิรุชันติเตสังวูปสโมสุโข อะจิรังวัตยังกาโยปัทวีอภิเสสติสุโย อาเปสังวิญญาโนนิรัตถังวะกลิงคลัง
พ่อมีลูกกี่คนครับ นะ ครับเดี๋ยวผมให้ลูกก็เป็นตัวแทน นะ นะครับทุกท่านจะได้ ร่วมกันครับขอเข้ามาลาโทษ พ่อ นะ นะครับ ครั้งเราจะได้ พ่อท่านนะยังไม่เคยได้ขอเข้ามาลาโทษนะครับเราเริ่มจาก มากราบลานะกายกรรมสาม
คำสั่ง
วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม กรรมหนึ่งกรรมใด ที่ลูก ได้เคยล่วงเกินคุณพ่อชื่อ ด้วยทางกาย ทางวาจา ทางใจ นึกได้ก็ดี นึกไม่ได้ก็ดี ต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็ดี ขอให้คุณพ่อ เอาโหสิกรรมให้แก่ลูกด้วย และขอให้ดวงวิญญาณของคุณพ่อชื่อ สู่สวงสวรรค์ สู่สุคติภพด้วยเถิด สาธุ ครับลูกทั้งสองคนนะทุกคนจับต่อลูกเขาไว้ครับลูกเขาไว้ ดอกไม้ครับ โอ้น่ากลัวไป เดินนะลงแล้วนะลงกันแล้ว ลงผ้าไว้ครับจับต่อกันไว้เลย เดี๋ยวผมบอกให้ปล่อยแล้วค่อยปล่อยนะ เวลาปล่อยเนี่ยเอื้อมมือลงน้ำสุดมือนะครับ แล้วหย่อนลงขอบผ้า ปล่อยทางผ้านะไม่เทไม่โปรยนะหลวงพี่ครับเชียนโตเลยครับ
สุนาคาตังสุมังคลังสุปาภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโตจตุยิทังพมจาริสุปัฏฐกินัง
เจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าถ้ำเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าทางพ่อเทวดาพ่อดำพ่อกรมหลวงขุนพรเขตอุดมศักดิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อารักขาอยู่ณเบื้องบนและเบื้องล่าง
กายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมัง
พร้อมด้วยเจ้าทะเลเจ้าสมุทรและเจ้าบาดาล
ปณิทิเตปทากินาปทากินานิกัตวานาลพันตเท
ขอเชิญมารับดวงวิญญาณชื่อนามสกุล
ภันเต
ป
สู่สวงสวรรค์สู่ชั้นเทพสู่พระนิพพานด้วยเถิน
ทากิเน
สาธุ ปล่อยได้เลยครับ
ใส่
ไม่
หย่อนลงไปตรงๆ
ปล่อยท่าเลยนะ ดอกไม้โปรยตามเลยดอกไม้ โปรยตามเลย เชิญเลยครับมาร่วมกันโปรยได้แบ่งญาติพี่น้องด้านในบ้างก็ได้ร่วมกันร่วมกันจ้ะร่วมกัน ร่วมกันโปรยเลย ระวังครับเดี๋ยวผ่าน เอามาจากที่ทำเอง
ท่าเรือ
พร้อม
อันนี้มาจากบ้าน
มาจากวัด ใครอีกใครอีก ถุงพลาสติกนะครับอย่าทิ้งลงไปนะเก็บไปทิ้งทางด้านบนนะครับ